ทำท่าเหมือนพี่ต้นกล้าด้วย
ตอนนี้กำลังมาสวนเฉลิมพระเกียรติสวนดอกไม้พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับเอ้าเด็กๆยิ้มหวานหน่อยเร็วเดี๋ยวจะถ่ายรูป
เอาเร็ว
สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อยสิ ชื่ออะไรคนนี้
My name is น้ำเพชรชาลา
ยืนแถวตรง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้ สวยงามมากเลย
ไหนอะ
ไม่ให้ดูกำลังถ่ายวิดีโออยู่โอ้ยโอ้ย
ถ่ายนี่ นี่ที่ไหนอะลูก
ที่นี่คือสวนเฉลิมพระเกียรติ
สวนเฉลิมพระเกียรตินี่คือดอกไม้นานาชนิดนะคะ
ดอกไม้นานาชนิดสวยงามมากเลยนะครับเอาถ่ายรูปหน่อยเอาถ่ายรูปแตงกวาหน่อยเร็ว
เช่นดอกนี้ดอก ดอกอะไรอะ ดอกอะไรอะ
หนึ่งเอาหันหน้ามาสิ
ดอกดาวเรือง
หนึ่งสองสามถ่ายรูปไปด้วยก็ได้โอ้โหสวยจังเลย
ดู
ดอกไม้นานาพันชนิด กว่า 1,000 ชนิด
ดอกดาวเรือง
นี่ดอกดาวเรืองใช่ไหมสีขาวสวยงามมากเลยอันนี้ล่ะสีชมพูเข้ากับวันวาเลนไทน์สวยงามมาก
อันนี้ก็ดอกดาวเรืองสวย
เดี๋ยวสิเด็กๆสวยไหม เดินดูกันดีๆนะ
ดอกอะไรนะล่ะนี่
ฮะ ไหนลูก
ดอก
เขาไม่มีป้ายเขียนว่าอู้สีขาวสวยจังเลยขาวเหมือนแตงกวาเลยหน้าเหมือนกันสวยเหมือนกันเดะเลยใช่ไหม
น่ารักถ่ายใหม่ถ่ายเป็นแบบออกทีวีสมมติออกทีวีอะไรแบบเนี้ย
ได้สิออกทีวี
ต้องทำไมต้องทำไมอ่ะ
วันนี้ เอาทำไมกันทำไมที่เอาวันนี้แตงกวาจะพามาชมสวนเฉลิมพระเกียรติ นี่ก็เรากำลังถ่ายอยู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ My name is เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อะไร ไม่เอามาโอเคหนึ่งสองสาม action
My name is น้ำทิพย์ช่อแลวันนี้เราจะมาที่สวนสมเด็จนะคะ
สวนสมเด็จมีอะไรบ้าง
มีดอกไม้เช่นดอกดาวเรือง
แล้วก็ดอกอะไรอีก
ดอกอะไรก็ไม่รู้
แต่สวยใช่ไหม
ดอกบานดอกคาบูจู
ดอกคาปูจู
ยูห้ามเด็ดนะน้องยูห้ามเด็ดนะลูกปั๊บปั๊บปั๊บเลยนะ เด็ดค่ะ
ดอก
โอ้โหสวยงามมากเลย
อะไรอะดอกอะไรอะ
นี่เขาเรียกดอกอะไรนะเลยดูใกล้ๆหน่อยสิ สวยจัง
ดูด้วย โอ
ดูได้โอ้
้
ไหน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 
พี่ยาสวยมากเลยค่ะ ดูด้วย
ดูอย่าเตะสิลูก
ผ่านมา
น้องยูน้องยู
พี่น่ารักถ่ายเป็น วิดีโอ
ถ่ายวิดีโออยู่เอาต่อไปจะพาไปชมส่วนไหนของสวนเฉลิมพระเกียรติขาคุณแตงกวา
ไปที่ดอกไม้นะคะ
ลูกเลยมองใกล้ใจ
ไปที่ถ่ายรูปวันวาเลนไท้น์นะคะบ๊ายบาย
โอ เนื่องในวาเลนไทน์วันนี้เราจะพามาดูดอกไม้นานาพันธุ์ชนิดใช่ไหม สวยงามมากเลย พี่สาวสวยไหมลูก
สวย
พี่สาวชอบไหม
ชอบ
อ๋อ
นี่ค่ะพาไปดูที่ถ่ายรูปนะคะ
โอ้โหทำไมลูกโอ้โหน้องเตยลองแล้ว
ที่
น้องยูสนุกไหมเอา
ที่ถ่ายรูปต่างๆเลยนะคะ
ที่ถ่ายรูปสวยงามมากเลย
ให้แตงกวาด้วยดี
ถ้าใครอยากมาเที่ยวดูก็ดูกันสิ พาถ่ายชมบรรยากาศถ้าใครอยากมาเที่ยวก็พากันมาดูได้นะคะ
มาตรงนี้นะคะ
แต่จะพาไปดูตรงไหนตอนเนี้ย
มาที่ถ่ายรูปวันวาเลนไทน์มีรูปหัวใจด้วยนะคะออกมา
มีรูปหัวใจด้วยอุ้ยเราไปถ่ายตรงนู้นกันไหมตรงนู้นสวยดีเนี่ย
นี่ค่ะ
เร็ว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 
ที่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปสวยงามมากเลย มีไฟด้วย มีที่นั่งด้วย โอ้โห
นี่นะคะ
อ่ะเร็วเร็วน้องแตงนั่งกวานั่งเร็วถ่ายรูปไปด้วย
ที่ถ่ายรูป ถ้าใครอยากมาก็ดักมาได้ที่จังหวัดเชียงใหม่ อยู่ใกล้กับ
สนามกีฬา700 ปี
สนามกีฬา700 ปีนะคะ
อุ้ย
อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงเลี้ยวมาทางซ้ายแค่เดียวก็
อยู่นี้ได้คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่อเด็กชายอะไร คนนี้ชื่อเด็กชายต้นกล้วยเหรอ
ได้เลย นี่เด็กนะคะก็มาได้ที่นะคะ
คนนี้ชื่อเด็กชายแตงอ่อน
อะไรนะคะได้เลยนะคะ ได้เลยนะ
มีไหนมีไหนมีไหนเนี่ยโอ้ยถ่ายรูปนี้หน่อยสิเอาหนึ่ง สองสาม หนึ่งสอง สาม โอ้โห
นี่ก็ดูนะ
สวยงามมากเลย
นี่นะคะ นี่สวย
โอ้ดูลุงชัยถ่ายรูปให้ลุงชัยได้เลย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้โห
แตงกวากดอย่างงี้ กดไลค์ไป
โอ้โหพี่ซ่าไปยืนใกล้ๆเลยเดี๋ยวป้าถ่ายรูปเลย สวยมากเลย หนึ่งสองสามเอาน้องยูด้วยหนึ่งสองสามโอ้โห หล่อมากเลยเลยอ่ะน้องเตยด้วยเอาน้องเตยถ่ายรูปด้วยป่ะ
เราไม่ใช่ถ่ายแตงกวาเลย
เอาถ่ายวิดีโอเอาถ่ายแตงกวานั่งตรงโขดหินสิโอ้โหสวยงามมากเลยนี่
ถ้ามาก็ได้มาได้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า
สวัสดีเจ้า
อะไรพอนะกะ
เจ้า
บ๊ายบาย